สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะได้มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณขาฝนตกนะคะ แล้วก็หลายพื้นที่ค่ะ ก็มีน้ำท่วมขังนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะสำหรับคนที่ต้องลุยน้ำไปทุกคนค่ะบอกเลยค่ะว่าน้ำนะคะ มันไม่ใช่เป็นน้ำที่สะอาดนะคะ ไม่ใช่เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ แล้วเราก็ลงไปนะคะ แล้วก็โดนน้ำแบบนั้นค่ะ คุณขามันก็คือน้ำมันก็มีความสกปรก มันก็มีความเชื้อโรคมันก็มีความสิ่งปฏิกูล มันก็มีความสารเคมีอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะ ก็คือน้ำมันไม่ใช่น้ำสะอาดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมาเรียนรู้กันค่ะว่า เวลาที่เรานะคะลุยน้ำไปนะคะ เราจะต้องทำยังไงบ้างทุกคนค่ะ เวลาที่เราลุยน้ำท่วมไปแล้วนะทุกคนค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เวลากลับถึงบ้านนะคะ ทุกคนต้องรีบล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ล้างด้วยสบู่ค่ะคุณขาล้างให้สะอาดทุกครั้งนะคะ รีบชำระร่างกายให้สะอาดค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราต้องเช็คดูนะคะ ว่าเรามีบาดแผลอะไรใดๆหรือเปล่าโดนอะไรเกี่ยวมานู่นนี่นั่น มีเลือดมีอะไรไหล มีแผลอะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าเป็นแผลเล็กๆน้อยๆนะคะ เราจะต้องรีบล้างน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสบู่ก่อนเลยนะคะ คุณขาเพื่อทำการฆ่าเชื้อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้องทำการล้างแผลค่ะทุกคนขารอบรอบแผลนะคะ เราอาจจะล้างด้วยโพวิโดนไอโอดีนนะคะ หรือว่าเบตาดีนนะคะที่เราเรียกกัน หรือว่าเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ก็แล้วแต่ค่ะ ล้างรอบๆแผลนะคะ ส่วนตรงแผลนะคะ อย่างที่แนนเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เราควรจะล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ หรือว่าน้ำเอ่อ normal saline นะคะ น้ำเกลือที่มีขายทั่วไปตามร้านขายยาทั่วๆไปเลยค่ะคุณขารอบๆแผลนะคะ จะเป็นพวกยาฆ่าเชื้อค่ะ อย่างเช่นพวกโพวิโดนไอโอดีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ใดๆก็แล้วแต่รอบๆนะคะ แต่ว่าในแผลนะคะ ให้ล้างด้วย normal saline ค่ะทุกคนค่ะ หรือว่าน้ำเกลือค่ะ แล้วก็รีบทำความสะอาดแผลให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่าเป็นแผลใหญ่นะคะ อาจจะต้องไปโรงพยาบาลนะทุกคน เพราะว่าอาจจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนบาดทะยักอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นแผลเล็กๆนะคะ เราก็สามารถทำแผลเองนะคะ แล้วก็ปิดผ้าก๊อซไว้นะคะ แล้วก็สังเกตอาการค่ะว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับแผลหรือเปล่า เอาบางคนถามว่า แล้วแบบไหนที่เรียกว่าความผิดปกติ เออ สิ่งใดที่เรียกว่าผิดปกติที่แผลนะคะ ก็คือ หนึ่ง อย่างเช่นแผลนะคะ บวมแดงค่ะ อักเสบนะคะ แล้วก็มีสิ่งคัดหลั่งออกมา มีหนองอ่ะมีน้ำเหลืองไหลซึมออกมาแบบนั้นนะคะ เรียกว่าไม่ปกตินะคะ รอบแผลนี้บวมแดงดูไม่ดีเลยค่ะ สีไม่ดีเลยค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าผิดปกตินะคะ หรือว่ามีไข้ร่วมด้วยอันนี้ถือว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นในร่างกายแล้วนะคะ ต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ อาจจะต้องทำการทำแผลนะคะ ให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ให้แพทย์ดูนะคะ แล้วก็ทำแผลแล้วอาจจะมียาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะกลับไปรับประทานด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องสังเกตกันดีๆนะคะค่ะทุกคนแล้วแผลนะคะ ที่บอกว่าแผลเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำแผลเองเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าเออมันต้องทำทุกวันหรือเปล่ามันต้องทำหรือว่ายันหายไปเลยคุณขาหรือว่าแผลเนี่ยมันโดนน้ำได้ไหมอะไรไม่ไหมแผลนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ อย่างเช่นเราโดนหนามเกี่ยว หรือว่าเราโดนอ่าอะไรสักอย่างมาแล้วมันเป็นแผลเล็กๆน้อยๆอะค่ะ แล้วเราเดินลุยน้ำท่วมใช่ไหมเราก็คือล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็น้ำสบู่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทำความสะอาดแผลเรียบร้อยแล้วปิดผ้าก๊อซไว้แล้วนะคะแผลตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือห้ามโดนน้ำนะคะห้ามเปียกน้ำค่ะเวลาอาบน้ำคือระวังอย่าให้โดนน้ำนะเพื่อที่จะส่งเสริมการหายของแผลค่ะแล้วถามว่าต้องทำแผลทุกวันไหมจริงๆแล้วนะคะควรทำแผลทุกวันนะคะอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งทุกคนค่ะเพื่อที่เราจะได้ประเมินแผลด้วยนะคะว่าแผลเนี่ยมันมีความบวมแดงร้อนหรือว่าอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่านะคะเราจะได้ประเมินแผลด้วยค่ะอย่างเช่นเราทำแผลเย็นนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ตอนเย็นเราก็ทำอีกรอบนึงค่ะและสำหรับนะคะแผลที่มันติด แบบว่าผ้าก๊อซค่ะมันติด ติดเนื้อแผลค่ะใครเคยใครเคยนึกภาพตามนึกออกไหมคือมันติดเนื้อแผลเราจะไม่กระชากดึงออกมานะคะคุณขาเพราะว่ามันยิ่งทำให้แผลมันหายช้าไปอีกค่ะพอกระชากขึ้นมาค่ะคุณขาแผลกลายเป็นแผลสดอีกแล้วค่ะจากที่มันจะแห้งๆสดอีกแล้วค่ะให้คุณนะคะใช้น้ำมันสไลด์หรือว่าน้ำเกลือนะคะที่ซื้อมาจากร้านขายยาหรือว่าได้มาจากโรงพยาบาลนะคะราดลงไปค่ะราดให้ชุ่มนะคะแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่นะคะให้น้ำเกลือเนี่ยมันชุ่มชื้นที่แผลเสร็จแล้วค่อยๆนะคะดึงผ้าก๊อซขึ้น ดึงขึ้นมาค่ะเสร็จแล้วมันจะแบบ ด้วยความแบบเบาด้วยความแบบละมุนแผลมันก็จะแบบไม่ลอกติดออกมาที่เป็นแผลเปิดอะค่ะทำให้เหมือนการกระบวนการหายของแผลมันก็ต้องเริ่มใหม่นึกออกไหมเวลาที่มันแบบเป็นแผลเปิดเลยเพียงเท่านี้ค่ะคุณค่ะแล้วเราก็ประเมินแผลใช่ไหมทำแผลทุกวันพอปิดแผลทำแผลปิดไปแล้วเราก็ห้ามโดนน้ำไม่นานค่ะแผลก็จะหายค่ะถ้าหากว่ามันไม่มีการอักเสบติดเชื้อเกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าหากสังเกตเห็นความผิดปกติต้องทำไงคะต้องไปโรงพยาบาลนะคะเพื่อที่จะให้แพทย์นะคะประเมินแผลอีกครั้งหนึ่งค่ะที่สำคัญนะคะในกระบวนการหายของแผลเนี่ยจะต้องรับประทานอาหารนะคะที่มีโปรตีนสูงด้วยนะคะเนื้อนมไข่ค่ะทุกคนค่ะเพื่อส่งเสริมการหายของแผลนะการรับประทานอาหารก็เป็นส่วนช่วยเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะในการที่เราจะแบบ เอ่อมีความแบบต่อสู้กับน้ำท่วมขังนะคะแล้วเราเป็นแบบคนที่จะต้องไปทำงานต้องลุยน้ำนะคะเราจะต้องรู้วิธีรับมือกับแผลเผลออะไรต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องความสะอาดต่างๆนะคะทุกคนคะยังไงคลิปนี้ก็เป็นอะไรที่แบบเบาๆนะเป็นเรื่องของน้ำน้ำ <laughs> โอ้ยมีเนื้อไหมก็มีบ้างแหละเนาะปนๆไปเป็นเรื่องของน้ำน้ำท่วมขังไงโอเคงั้นวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับในนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างแหละเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ้างนะคะยังไงจะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ